สวัสดี AI Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโอ้ยนกกาเว้าคือเสียงดีแท้เนาะนกกาเว้าเสียงดีจังเลยกาเอ๋ยกาเว้าวอนกาเอ๋ยกาเว้าวอน เมียวเมียวมาแล้วเหรอเสือน้อยเสือน้อยเสือน้อยมาแล้วเหรอมาแล้วมาแล้วไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมาครับไปไหนมาครับสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนสวัสดี FC ทั่วโลกทั่วไทยสวัสดีพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายไปไหนมาเสือน้อยไปไหนมาลูกหืมเสือเสือเสือไปไหนมาลูกฮะไปไหนมาครับเสือเสือเสือเพิ่นออกไปข้างนอกเพิ่นหัวแต่มาพี่น้องแต่เช้ามาหัวแต่เห็นนี่ซุเทื่อเพิ่นสินอนอยู่รอนนี่มื้อนี้หัวแต่เข้ามาเสือเสือเสือครับไปไหนมาครับจะนอนแล้วเหรอฮะหลับตามึงสินอนแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเจ้าเสือกำลังสินอนแล้วพี่น้องเอ้ยเที่ยงแล้วกินข้าวกับหยังน้อพี่น้องเอ้ยได้หยังกินเนาะผู้ข้าบ่ทันได้หาหยังกินอยู่ยังบ่ทันหาใส่ปากใส่ท้องอยู่นี่จักสิได้อิหยังกินดอกว้าว9 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเทวดามาโปรดแล้วบัดนี้สมพรวิเศษมันหมื่นหมื่นหมื่นที่เศษหมื่นขอบคุณหลายๆเด้อคุณสมพรขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อผู้ใดเข้ามาก็ได้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกคลายทุกข์โศกใจซื่นเป็นหมื่นปีพี่น้องได้ความรักความเมตตา ตาเซาไปน้อนี่เนาะ ตาหม่องนี้เจ็บเซาไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ คุณเจ้าเสือน้อยนอนอยู่ ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งเจ้าเสือน้อยจักหน่อยพี่น้อง บ่ซั้นพี่น้องก็สิบ่เห็น เดี๋ยวสิเอาเจ้าเสือน้อยให้เบิ่งจักคราวเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นนอน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเจ้าเสือ เสือ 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 พุ้น บ่สนเลย นอนเซย บ่สนการฮ้องเอิ้นเลย การฮ้องเอิ้นบ่สนใจเลย นอนลูกเดียว